หมดนะทุกบาททุกสตางค์มีค่านะครับ นิมนต์ครับหลวงพ่อ
ก่อนอื่นก็ ก่อนจะ ให้พรก็ปรารภ อนุโมทนาสาธุ แก่บรรดาสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายปีนี้ ได้เจ้าภาพ รู้สึกจะเป็นปีแรกเลยนะ ที่มีอายุ มากกว่าทุกครั้งเลยแต่ก็สติสัมปชัญญะดี กล่าวด้วยความไม่ประมาท สติดีบุญนี่ก็ ที่สมบูรณ์ด้วยอาศัยสติ แต่ว่าความลืมนี่มันเป็นเองมันไม่มีเจตนาความลืมให้ แต่อาตมาเนี่ยบางทีก็ตั้งใจมาแล้วพอจะออกหรือออกผิดเมื่อกี้นี่ยังออกผิด มันมามัน ไปของมันโดยอัตโนมัติที่นั่นจึงว่าไม่มีเจตนากันอะไรที่ไม่มีเจตนาจึงว่าไม่เป็นกรรม ไม่เป็นวิบากที่จะได้รับทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่วเป็นกลางๆฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ ร่วมกันมาทำบุญ ทอดกฐินพระราชทานปีนี้ โดยเฉพาะร้านอาหารอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ศรัทธาก็สาธุชนปกติ ดีอย่างเดิม ไม่ขาดตกบกพร่องอุดมสมบูรณ์ตลอดท่านเจ้าคุณก็เมตตาทุกปี ท่านก็มีเมตตาตลอดอาศัยกัน เศรษฐีผู้ดีทั้งปีในปัจจุบันและเบื้องหน้าสืบต่อไป ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังวัติตังตุหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโกอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน